สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส วิธีเก็บแอลกอฮอล์ให้ถูกต้องปลอดภัยคงคุณภาพเพื่อการฆ่าเชื้อได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผู้ฟังครับช่วงสถานการณ์ที่ยังคงน่าเป็นห่วงเราเราต่างยังคงต้องพกแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างมือหรือสเปรย์แต่เคยสงสัยไหมว่าวิธีเก็บแอลกอฮอล์ของเรานั้นถูกต้องหรือเปล่าเพราะถ้าเก็บหรือใช้ผิดวิธีอาจทำให้คุณสมบัติการฆ่าเชื้อลดลงได้นะครับเรามาฟังวิธีการเก็บและใช้อย่างถูกต้องกันดีกว่าแอลกอฮอล์มีอายุการใช้งานสามปีนับจากปีที่ผลิตและเมื่อเปิดใช้จะเหลืออายุเพียงสามเดือนเมื่อหมดอายุเรายังสามารถใช้ได้ต่อแต่ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อจะลดลงครับไม่เก็บแอลกอฮอล์ไว้ในรถที่จอดตากแดดเพราะการเก็บไว้ในรถที่จอดตากแดดนั้นอาจทำให้แอลกอฮอล์ระเหยจนไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ไม่ควรใช้และเก็บแอลกอฮอล์ในบริเวณที่มีเปลวไฟเพราะแอลกอฮอล์มีคุณสมบัติเป็นของเหลวไวไฟมีจุดวาบไฟที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสและแอลกอฮอล์เข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลุกติดไฟได้เองที่อุณหภูมิ สามร้อยหกสิบสาม องศาเซลเซียสอย่าลืมใส่ใจเรื่องการจัดเก็บให้ถูกต้องกันนะครับสนับสนุนความห่วงใยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีโดย Propolis Mouth Spray สิบห้า มิลลิลิตร สเปรย์สำหรับบรรเทาอาการเจ็บคอแผลในปาก สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส